สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ Sexy Review อีกแล้วนะคะ
แล้วนะคะ
แล้วอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้ว
ใช่
อ่ะวันนี้เราอยู่กับหมวยนะคะ
ลาลี่นะคะ อยู่กับช่อง Sexy Review วันนี้เราอยู่กับ
Lucky Neko นะคะกับค่ายพีจีนะคะ
ใช่ค่ะค่าย พีจีนะคะ
อ่ะวันนี้เราสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นนะคะ
หนึ่งหมื่นนะคะ
แล้วก็ bet ยี่สิบนะอ่ะ
ค่ะ เราอยู่กับ
ค่ายใหม่นะคะ
เว็บ
เว็บใหม่ด้วยก็คือ
ค่ะ
เอฟแปด Win นะคะ
เอฟแปด Win นะคะ ใหม่สำหรับ
เรานะคะ
เรา
อาจจะไม่ใหม่สำหรับคนอื่น
สำหรับคนอื่น
แต่ใหม่สำหรับเรานะ แล้วก็อันนี้เราก็คัดสรร่มาแล้วนะคะอ่ะก็อย่าลืมนะว่าเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะ
ใช ชั่นดีๆเยอะมาก
ที่เราโอเคมากๆ ก็คือสมาชิกใหม่ สองร้อย ฟรีไปเลย สองร้อย ก็คือรับฟรีไปเลยอีกสองร้อย
ใช่
นะคะสำหรับสมาชิกใหม่ เราก็ยังมีโบนัสวันเกิด
อืม
โบนัสรายวันอีก โอ้โหเยอะแยะมาก่มาย
ใช
ตอนแล้วตอนนี้ใครกำลังหาโปรเกี่ยวกับสปอร์ตนะคะเอ้ยบอลกำลังมานู่นนั่นนี่
อืม ใช
ก็มีโบ่นัสต้อนรับอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ใช่เขามีโบนัสร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ
ของสปอร์ตนะคะของ เฉพาะกีฬาแล้วก็
ใช่ สล็อตแล้วก็คาสิโน
สล็อตคาสิโนก็มีนะคะ ก็อยากให้เข้าไปดูนะคะ
ใช
อยากให้ลองกดเข้าไป่ดูนะ ลิงก์เราก็อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะคะให้กดเข้าไปคลิกไปดูก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าไปดู
ใช่ จริงค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า พี่หมวย พี่หมวยมากดบ้างสิ
ไหนลองกดบ้างสิ
อืมมาอยู่นะ ลองลองมาดูนะคะว่าน้องแมวจะ lucky จริงหรือเปล่า
ใช่ หิวเนี่ยหิวซูชิก็เลยเลือกอันนี้แหละ
ใช่ แต่หิวผู้ชายมากกว่า
อ่ะ อันนั้นหิวแล้ว
<laughs> อันนั้นมันของแน่นอน
<laughs> มีใครไปฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
อืมใช่ โอ้จะจองคิวได้หรือเปล่าตอนนี้เขาเลื่อนกันอีกแล้วเนาะ
เออเออเออก็เห็นเขาบอกว่าเลื่อนอีกแล้วเนาะ
อืม ไม่รู้ยังไง อืม
อ่ะลงไปเรื่อยๆ อ้าว
อ่า โอเคไปยี่สิบไปยี่สิบ
อ้าว อ้าว
นางนี่นะ
พอพูดแล้วก็เงียบไปเลยอ่ะ
เออเป็นคนใจร้ายเหมือนกันนะ เนี่ยสั่งอะไรได้อย่างนั้น เชื่อฟังเรา
อ่าเอ็ดมา อ่ะลงไป อ่า
ใช่
สองบาท
โอเค สามสิบสามสิบ
อ๋อ ไอตอนตอนสุดท้ายเมื่อกี้คือสองบาทคือแบบ
เออเออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอเคอยู่นะ มันก็แบบอ่ากดกดไปอยู่ เขาน่าจะชอบ
อ่าเราเบทยี่สิบนะ แล้วถ้าซื้ออะซื้อเท่าไหร่ อ่ะไหนลองดูซิ
อ่ะซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวลองกดดูสิ
เฮ้ย เหมือนเราจะมาแล้วนะ เหมือนเรามีคูณด้วย อ่ะถ้าซื้อก็พันห้าอ่ะ
อ่ะอ่ะซื้อพันพันห้า
เราลองดูไปก่อนอีกสัก
อืม ลองดูก่อน กดกดไปก่อน พอเราเริ่มที่หนึ่งหมื่นนะคะ
หรือยังไงอยู่เราต้องซื้อ
อืม
อันนี้เทอร์โบยังอ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวกดเป็นเทอร์โบ
อ่ะโอเค เอาไปไปไป
มันก็เร็วไปนะ
ไม่ไม่เร็วไปเอาออกออกออกตายละตายละมันเร็วเกินไปอ่ะมันตอนแรกมันก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
อ่ะเร็วไปเร็วเกิน เออมันก็เร็วเกินไปนะเอาจริงๆ เออมันเร็วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยดูไม่ทันเลยนะคะ
เออตกใจเลยอ่ะ
เออดูไม่ทันเลยอุ้ยอ่ะคุณ
อ้าคูณมาแล้วจ้า
อ่ะยี่สิบได้
อ่ะให้เราคูณอีกคูณอีก
อ่ะยี่สิบได้ยี่สิบ
อ้าว
<laughs> วายมันขนาดนั้นนะคะต้องซื้อได้ไหม
อ่าอ่าซื้อสิอ่ะลองซื้อเลยแล้วกันนะคะพันห้านะคะ
อ่ะลองซื้อเลยนะคะพันห้า
อันนี้เราซื้อครั้งแรกนะ
หา
นี่เพิ่มอีกปะเฮ้
เออ เอ้ย
ย
เดี๋ยวดูซิ
เอา
เออเอออ่าโอเค อ่ะไม่ต้องลุ้นแหละนะสิบสอง
<laughs> มันมันก็ได้อยู่แล้วปะมันก็ต้องได้อยู่แล้วปะ
อ่าอาใช่มันได้แล้วเราซื้อนะคะได้สิบสองเอ่อ free spin คูณสอง
เออใช่ได้สิบสองแล้ว
อืม โอเคคูณสี่มาแล้ว
พันห้านะคะ
อ่ะแล้วก็มาให้หน่อย โอ้โห พันห้า
เฮ้ย ว้า
อ๋อคุณเปิดอ่ะแต่ยังไม่ได้ถึง
ว น้องแมวมาน้องแมวมา
อ้าวยังไม่ได้ เดี๋ยวมีถึงคืนค่ะ โอ้โหคูณใหญ่เลยอะแต่คูณกับแบบจิ๊บจอยอะกับปุ๊กปิ๊กอะเออ
แต่ก็ยังดีไงให้มันคูณไปเรื่อยๆดีกว่าแบบเงียบนะ
อืมใช่ใช่
คูณไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วเขาก็มาไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อุ้ยเอ็ด
โอ้ โห
ว้าว
เอออย่าทักอย่าทักเชื่อเรา <laughs> ไม่กล้าทักเลยอะ
<laughs>
มันเงียบ อุ้ยน้องแม
เราคูณสิบเราคูณสิบหกไปแล้วนะตอนนี้แต่ขอให้มีคือ
ว เออแต่แต่เอาจริงๆเกมเนี้ยคือคูณเยอะนะแต่แบบมาบ้างไม่มาบ้างอืมนางคูณเยอะอ่ะมันมาแต่คูณอะ
ต้องมานะคะ แต่ต้องมานะคะอ้าวไม่ใช่มาแต่คูณนะไม่เอานะ
เอ้าโอเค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 โอ้เคโอเคไปเรื่อยๆหน่อยอ่ะอ่ะไม่เอาแล้วแต่เอาแล้วแต่อยากให้อะไรก็ให้อ่ะ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ เขาน่าร
อ๋อัโอ้
กโอ้ยน้องลักกี้ของฉัน
แก้ ม
น้องลักกี้ของฉัน
อืม
อ่ะกำไรมาละห้าร้อย
อ่ะอ่ะ โอเค
เอ
สวยอ่ะอ่ะจ้ะ
อ คุณไป
อืมอืมโอเคโอเคโอเค
เอออย่าหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดโอ๊ยไปแล้
อย่าเพิ่งหยุด เออโอเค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 อย่าเพิ่งหยุดนะ
ว
โอเคคุยกันรู้เรื่องหน่อย
เออ น้องลักกี้จ้าเอ้า
อืมน้องลักกี้ อืมอืม อ่ะ
เฮ้ย
มาอีกรอบมาอีกรอบ
อันนี้คือเงียบๆนี่คือไม่ใช่อะไรลุ้นหนักมากค่ะโอ้ยสามพันเราซื้อพันห้านะคะทุกคนเรายังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่รอบนึง
อ่ะโอเค เราเออ เราซื้อไปพันห้า เออเหลืออีกรอบนึง อุ้ยอ้าว
คูณไปอีก
อุ้ย ไม่หน่อย
อย่าเพิ่งหมดอ่ะหมดแล้ว
อืมหมดแหละมาเท่านั้นแหละเราซื้อไปพันห้านะได้มาสามพันหก
โอ้ยได้มาสามพันหกนะทุกคนเราซื้อพันห้ากำไรสองพันแล้วจ้า
โอเค โอ้ย เราเริ่มที่หนึ่งหมื่นนะคะเนี่ย
กำไรสองพันนะคะเรากลับมาแล้ว
โอเค
ซื้ออีกรอบเลยไหม
อ่ะลองกดกดก่อนนะหรือว่าซื้ออีกรอบ
เฮ้ยหรือว่าเพิ่มเบ็ด
เออเพิ่ม bet ดูไหมเดี๋ยวลองเพิ่ม bet ให้เพื่อนๆดูนะคะ
อ่าอ่าอ่าลองเพิ่มดู
อ่ะเป็น bet สี่สิบ
ไปสี่สิบแล้วซื้อเท่าไหร่ไหนดูสิ
ซื้อน่าจะเท่าอันเมื่อกี้ปะซื้อสามพันใช่เท่าเท่ากัน
สามพัน
เท่าอันที่แบบว่าคลิปที่เราที่เราเล่นนะคะเอาคลิปไหน
โอ้ยนานแล้วไม่พูดถึงทำไม
<laughs> นานมาก
เออ
ผมบอกว่า เอ้ยแต่มันก็แบบว่าเออ
อ่ะก็อย่าลืมนะวันนี้เราอยู่กับ F แปด Win นะคะโอ้ยเขาปัวอยู่นะวันนี้
ค่ะ ใช่
สำหรับเราสองคน
ใช่ที่ดวงแบบว่า
<laughs> ใช่เพราะว่าปกตินี้มิกเขาจะเป็นคน
ใช่พี่มิกก็คือดวงดีมากเรื่องพวกนี้นะคะเทียบกับเราสองคนคือเราสองคนนี้ก็คือแบบแบบดวงแบบว่า
ใช่ แต่เอาจริงๆนะว่าถ้าเราเล่นได้ใครๆก็เล่นได้นะคะ
หาแล้วหาอีก เออใช่ถ้าเขาเล่นได้ถ้าใครก็เล่นได้
โอ้ยอยู่ข้างนอกได้ขนาดนี้
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เราต้องซื้อแล้ว
โอ๊ย อุ๊ยแต่ข้างนอกเขายังแจกอยู่
อุ้ยพันนึงอะ
เออแต่ข้างนอกเขาก็ยังแจกอยู่นะ
เพราะว่าเรามีคูณด้วยไงเรามีคูณสิบไปเลยนะจ๊ะ
ใช่ เอาข้างนอกเขาก็ยังแจกอยู
โอ้ได้มาไปอีกพันหนึ่งจ้า
่ เออ ว่าไม่ได้นะแมวอ่ะเอ้ยหรือเขาจะชอบสี่สิบ
อ๋อแสดงว่าเขาชอบเบ็ดสี่สิบนะจ๊ะ
อ่าเขาชอบสี่สิบหรือเปล่า
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้นะคะ
เออว่าเขาไม่ได้นะ อืม
อ่ะอย่าลืมนะเรามีโปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะคะสองร้อยฟรีสองร้อยไปเลยนะคะ
อืม ใช่
โอ้ยตามเข้ามาดูเลยต้องตามเข้ามาดูแล้วนะเว็บเนี้ยจริงๆ
ใช่โอ้โห
F แปด Win เนี่ย
ถ้าเราเล่นได้ใครๆก็เล่น่ได้จริงๆลิงก์อยู่ข้างล่าง
ใช มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะอยากให้ทุกคนเข้าไปกดดูอยู่ก่อนนะ
ใช่ไปกดกดดูกันได้นะคะไปดูโปรโมชั่นที่หน้าเว็บเขาแบบละเอียดละเอียดได้เลย
อ่ะเราซื้อเลย
อืม
เรากำไรมาซื้อ
อืมแต่เพื่อนๆแบบข้างนอกมันก็ยังแบบอืมแต่เพื่อนๆอ่ะลองอย่าลืมเข้าไปกดนะคะช่องเราทั้งช่องทางช่อง Facebook นะคะชื่อว่าช่อง Sexy View เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาแจกของแจกอะไร
ใช่ เพจนะคะ
ใช่เออใช่เพจ
ไปกดติดตามเพจของเราได้นะเราจะได้ไม่ต้องพลาดข่าวสารดีๆของเรานะคะ
ใช่ โหแบบว่ามันจะอาจจะมีกิจกรรมสนุกๆให้เพื่อนๆได้เล่นกัน
และอย่าลืมนะแล้วก็ก็มี ไลฟ์สดทุกๆเดือนด้วย
ใช่ทุกวันที่เก้านะคะ
อ่าแปดสิบแปดบาทอยู่นะ
เออนางก็แบบว่าให้เรื่อยๆนะข้างนอก
เออข้างนอกนี่ปัวอยู่นะ
เออ กดเองก็โอเคนะ อืมหรือว่านางจะชอบ
คูณไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ บอกไม่ได้เลยนะทักไม่ได้นะ
อ่ะซื้อสิ
อ๋อเนี่ยพอจะซื้อนางก็แบบว่ามาคูณให้ อืม เออ
อ่ะคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆ
คุณเหรอ ใช่
ซื้อเลย
อ่ะงั้นซื้อเลยนะมาซื้อสามพันนะคะเพื่อนๆนี่
อ่ะอันนี้เราซื้อตาที่สองนะคะเอาเอากำไรมาซื้อนะ
อ่าเออใช่ อ่า เราได้
สิบ free spin นะคะเว้ยเราได้มาสิบ
สิบฟรีฟิน
free spin นะคะ
แต่เมื่อกี้เราได้สิบสองอ่ะ
เออเออใช่เมื่อกี้เราที่สิบสอง
อืม อ่ะ
อ่ะคูณสี
อุ้ยอุ้ย่ อืมไม่นะอย่าทำแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวส
คูณอย่างเดียวไม่ได้นะมาหน่อยน
ิ ใจเเย็นๆหน่อย
อาจ้ะ
เราซื้อไปสามพันนะคะ
อา ใจเย็นๆ หน่อยค่อย ๆ นะ ค่อย ๆ ค่อย ๆ เฮ้ย
เฮ้ยค่อย
อันนี้มาคูณอย่างเดียวไม่ได้เด้อ รู้ยังว่าซื้อไป สามพันอา
ๆอ่ามาแล้วน้องซูชิเขามาแล้ว
เออ เฮ้ย ไม่ได้นะ Oh no เฮ้ย คูณแล้วก็ต้องมาให้ด้วยได้เปล่า ให้เราคูณกับอะไรอะ โอเค
นี่ไง
โอเค ๆ เออมาหน่อย
ทำไมหงุดหงิดจัง ก็มาอยู่นี่ไง
เออ
เอ๊ะน้องลี่นี่
แม่เนี่ยมาแล้วอย่างเงี้ย ดูสิ โอ๊ย ไม่ได้นะ หงุดหงิดอะ นี่เหลืออีก สาม ครั้งเองอะ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
อะ แล้วคูณกับอะไรก่อน <gasps> คูณกับอะไร
<gasps>
คุณผู้ชม Oh no โอเค
อ่ะ
ขาดทุนนะคะ ซื้อไป สามพัน ได้ พันสอง
อ่ะ ซื้อไปสามพันได้พันสองนะคะขาดทุนไปพัน
อืม โอเค อืม
พันเจ็ดพันเจ็ดปะไม่รู้อะ
ใช่ เออ ประมาณ <chuckles> คิดเลขก็อาอา
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นประมาณนั้น
ๆลดมายี่สิบ นางแบบว่า เฮ้ย หรือว่านางจะไม่ชอบแบบว่า อันนี้ลดเบตมา ยี่สิบ นะคะ หรือนางจะไม่ชอบแบบว่าให้เราซื้อตอน bet สี่สิบ
นะ
เออ หรือเปล่านะอะไรเนี่ย
เออหรืออาจจะต้องซื้อแล้วพอออกมาข้างนอกก็เป็นอย่างเงี้ยบ้าบอคอแตก่มากเลยอ่ะ
เออใช อืม หรือว่ากด กดเองอาจจะดีกว่า
อ้าวว่ายมาโอ้สวย
อืม อื
คูณสองไปแล้วจ้าอ่ะเราอยู่ข้างน่อกดีกว่านะคะ
ม ใช เออ ข้างนอกก็แบบอาจจะปั๊วกว่าเนาะ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อืม ไม่เข้าใจนางเหมือนกันเนาะ เอาใจไม่ถูกแล้วนะ เนี่ย เอาใจไม่ถูกแล้วนะ
ว้าวว้าว
เอาใจนางไม่ถูกแล้วนะ เออ เอาใจไม่ถูกว่ะ อะไรของนางวะเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไม่อยากให้เราซื้อก็ไม่ซื้อก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
โอเคยัง
อา ๆ ๆ โอเค ไม่ซื้อก็ได้อา
ว้าว ชอบอ่ะชอบตรงที่เขามีคูณไปเรื่อยๆนะ
ๆใช
มัน่ทำให้รู้สึกเราตื่นเต้นน่ะใช
เออมันได้ตื่นเต้นมันได้ดูมีอะไรห่น่อยอะเนาะ อืม อะ สรุปเปิดข้างนอกเนาะ คุณผู้ชม
แล้วเขาก็ยังไปเรื่อยๆอีก อันนี้เราคือเรายังไม่ได้หมุนเองเลยนะ
ใช่
อันนี้คือไปเรื่อยๆเลยนะ
อืม ใช่ อุ๊ยลุ้น
เฮ้ย
ๆๆ
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย อะไรอะ
เนี่ยแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยชอบแบบอย่างงี้ดูเรื่อยเลยอะ
อะจ้ะ เออ เนาะ ก็มา
เฮ้ยยังลุ้นได้ต่อ
อืม
แต่ว่าสามช่องยากอะ
เออ เอ๊ยเออ มันยากอะ โอ๊ย
มาต่อ อันนี้เราได้ฟรีนะ
เออ
โอ๊ย
โอ้
อันนี้เราได้ฟรี
โอเคฟรี ปกติดวงเรานี่แบบ อ้าว อ้าว
เราได้ฟรีสปินแล้วจ้ะทุกคน
โอเคเราได้ฟรี
อ่า
ปกติเราแบบว่าโอ๊
ทุกคนดีใจกับเราไหม
ย ไม่เคยได้เลยนะ
กรีดบ้านแตกแล้วเนี่ยกรีดบ้านแตกแล้วเนี่ย
ปกติดวงเราสองคนคือแบบว่า โอ้โฮ อยู่ด้วยกันก็คือไม่ได้อะไรเลย
โอ๊ย โอ้ ยวันนี้เขามานะคะ อย่าลืมนะเราอยู่กับ
เออ
พี จีนะคะกับ Lucky Neko นะทุกคน
จริงนะคะคือ Lucky Neko ใช่
โอ้ยมันปัวมากแล้วก็อย่าลืมนะคะ
โอ๊ย
F แปด Win นะทุกคนมีโบนัสเยอะแยะ
อือค่ะ ใช่ โพรโมชันดี ๆ เพียบเลยสมาชิกใหม่
ใช่ อยากให้ทุกคนกดเข้าไปดูนะคะ โอ้ยมันปัวจริงๆจ้า
ใช่ โอ๊ย โอเคอยู่นะ
อันนี้ได้ได้มาฟรีๆนะคะ
อ่าได้คูณคูณได้มาฟรี
เราได้มาฟรีๆไม่ได้ซื้อนะ หลังจากที่ซื้อไปแล้วสองตา
ใช่ ใช่ ก็คือแบบว่า นะอ่ะ เฮ้ยเขาคูณให้เยอะนะแต่ก็แบบบางทีก็มาให้หน่อยได้ไหมให้คูณกับอย่างอื่นได้
อ่า
<laughs> คูณไปยี่สิบสองแล้วแต่แบบ <laughs> โอเค
อ่าเฮ้ย ฟรีจริงๆอะเนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า ไหนนี่ไง
โอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
โอเคโอเคมามามาอีก
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอ้ยโอ้
อีกโอ้
ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หัวใจจะวายอะ
อ่ะ จ้ะ
อ่ะ อ่ะได้มาฟรีๆสองพันบาทอยู่
อ่า
เท่าไหร่ได้มาสองพันปะ
อ่าค่ะ เอ๊ะทำไมอ๋อมันรวมกับอันนี้ไปแล้วเหรอ
ใช่ได้มาพันแปดจ้ะ
อืมจ้ะมารวมกับอ๋อก็คือตอนแรกเราได้แปดร้อยแล้วก็มารวมกับอีกใช่ปะอ่ะ
เราได้มาพันแปดฟรีๆนะ ใช่ใช่
โอ้นั่นมาฟรีๆนะยังไง
อันนี้ฟรีๆเลยอันนี้ฟรีๆเลยนะคะ
ใช่ เพราะปกติก็ไม่เคยนะยังไงไปไหมหรือว่า
อ่าอ่าอ่าหรือว่ายังไงเรา ก็เหมือนมาเรื่อยๆนะคะ
อืมยังไงล่ะเนี่ย แต่เขาก็แบบว่าให้คูณนะชอบที่เขามีคูณเออ
มันคูณมาเรื่อยๆใช
น่ารัก่นะ
เนี่ยแล้วเราก็ได้อยู่ข้างนอกอยู่ตลอดจริงๆเราไม่จำเป็นต้องซื้อเราเมื่อกี้เราเราได้มาฟรีไงเราก็เลยแบบเออช่างช่างมันเราได้มาฟรีเราอยู่ข้างนอกดีกว่า
เนี่ยเออ ใช่เราไม่ต้องซื้อก็ได้ ใช่ อืม จริงแต่ว่าจริงๆนะเพื่อนๆอ่ะอุ้ย
ดูดิ เฮ้ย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 
มาอีกไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอเคโอเคเขาคงไม่ได้ให้เราสองรอบติดหรอกเนาะ
หัวใจจะวายเออใช่นั่นน่ะสิเนาะ
<laughs> แบบเราอ่ะ
เราก็ตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละ
เออ
ไม่แต่เราก็ยังอยากตื่นเต้นไง
ใช่เราก็ยังแบบว่าเออเผื่อได้ลงได้ลุ้นอะไรกับเขาบ้างอะนะ
แต่เราก็ยังมีหวัง
ดวงเราอะ
เราก็อยู่บนความหวังอยู่แล้วเนาะ
ใช่ชีวิตต้องอยู่ด้วยความหวังนะคะอยู่กับเศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> โบมึง
อื ม น้ำตาจะไหลพูดถึงเศรษฐกิจ
ไหลมากเลย
น้ำตาจะไหลเลยค่ะ
ใช่ โอ้แต่เขาชอบให้คูณจริงๆนะเกมเนี้ยคือแบบว่าก็น่ารักอะ อืมโอ้โหแต่คูณคูณ <laughs> หกบาท อืมแต่ก็ยัง
ตื่นเต้นมากค่ะเมื่อกี้ได้ฟรี
อืมโอ้ปกติดวงเรานี่คือแบบสองคนก็คือโอ้โหโอโนมากนะคะ เพราะปกติเราไม่เคยเป็นคนเดียวกดเองก็คือแบบว่าบงมากแม่
น้อยแต่เขาก็ยังมาเรื่อยๆ
อืม เออมันก็แบบแต่ว่าแบบว่ามาเทีย
โอ้ยคูณเยอะจังล่ะ
อืม เออแล้วคุณกับอะไรกันโอ้โอเค
<laughs> มาแล้วมาแล้วอุ้ย
โอเคโอเค
อันนี้สวย
เออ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 มาอีกเลยไปอีกไปอีก
ไปเฮ้ยสวย ยาวๆไปจ้ะยาวๆไปจ้ะ
โอเคโอเคยาวๆไปอีก โอเค
มาอีกเออ
เออมาอีกนิดนึงได้ไหมเอา
อะไรลงมาลงมาแล้วเอ็ดไหมเอ็ดเอ็ดเอาหมดแล้วจ้า
อ่ะไม่มาแล้วโอเคอุ้ยต่อนี้ก็สวยแล้วนะ
โอ้ย
เอ้าเราก็กำไรมาแล้ว
โอ้ยก็เรากำไรแล้วจ้า
ใช่ อ่ะ
เรากำไรสองพันกว่าบาทแล้วนะจ้าแต่เขาก็ยังกำไรเรื่อยๆอย่าพึ่ง
เออแต่เขาก็ยังแบบเอออะไรกันเนี่ยของนางกันวะเนี่ยโอ้โหช่วงนี้อะอ่ะเพื่อนๆลองมาดูกันได้นะ
ต้องให้เขานะคะกับ Lucky Neko นะทุกคน
ใช่ Lucky Neko หน่อยซูชิซูชิแย่งกันไปกินซูชิหรอปะ
อ่าอ่าอ่า หิวแหละหิวแหละ
แต่ออกไปกินตอนนี้ไม่ได้นะคะ
หิวแหละ แต่น่าเบื่อมากเลยเนี่ย
อืม
เมื่อไหร่ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะทุกคน
เออใช่อยากทำอะไรได้แบบปกติเนาะ ตอนนี้ใส่แมสจนแบบว่า
ใช่
เออ หน้าผากดำ แต่ว่า ไอ้เนี่ยเหรอ <chuckles> เป็นรอยแมสแล้ว
<chuckles>
ล้อเล่น ไม่เป็นนะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
ใช
แล้วเอาจริงๆเราก็เป็นกำลังใจให้ตัวเราเองด้วย
่ ใช่ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะ
ค่ะ ใช่
แล้วเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ
อะ ใช่
อันนี้เขาก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ข้างนอกเนี่ยเราเบ็ดยี่สิบอ่ะ
เออใช่
อันนี้คือไม่ต้องซื้อเลยนะทุกคน
อืม กดข้างนอกเองก็คือให้มาเอง
อันนี้คือให้มารัวๆเลยนะ ใช่
อืม
เราก็จะกดอยู่ข้างนอกนี่แหละ เราจะไม่ซื้อแล้ว เราจะกดไปก่อนนะคะ
อืม นางน่ารักนะ อืม นางก็แบบว่าแบบว่า
คูณมา
คูณกับ อืม
อย่าเพิ่งหมดเปลี่ยนไปเรื่อย
อา ๆอย่าเพิ่งอา เป็นไปก่อน อืม โอเค
ๆ อ่ะ
ทักบ่ได้เลย
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
อืม แล้วเปลี่ยนอะไรอะ งง
<laughs>
<laughs> โอ้โฮคูณสอง
กดเปลี่ยนใหญ่เลย
นี่แต่ก็เริ่มแบบ อืม อะ จะพูดว่า อืม แต่เริ่มแบบ อืม อืม แจ็กเนี่ยมาบ่อย สองบาท
นั่นน่ะสิ
อืม
<chuckles> ก็ถ้าไม่มีคูณก็เป็นอย่างนี้แหละนะ มันก็จะได้น้อย่อ่ะ
ใช
ก็เราก็ต้องทำใจเพราะว่าเขาคูณมาแล้วไง
อืม ใช่ อืม แต่ก็เริ่มเงียบ ๆ แล้วนะ <chuckles> เริ่มคูณน้อยแล้ว
อ่ะ งั้นแล้วยังไงเรา
โอเคๆ
งั้นเราไปเลยไหมกับเรากำไรละกำไรละ
งั้นเราไปแล้วนะ โอเค
เราอย่าไปซีนะ อ่ะ เราก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ใช่ค่ะ
F แปด Win นะคะ
วินนะคะ
เว็บนี้เว็บเดียวเลยนะ
เออ ใช่
ไม่มีโกงนะคะ เพราะพวกเราคัดสรรมาแล้ว
สั่นมาแล้ว
อยากให้ทุกคนกดเข้าไปดูก่อน เรามีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะโอเค
ใช่ งั้นวันนี้เราไปก่อนนะคะ
เราฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ค่ะ
Sexy Review นะคะ
รีวิวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ